เอาละครับสวัสดีผมท่านด้วยนะเพราะผมนั้นก็มาเดินนะโอเคนะวันนี้ก็จะมาเล่นเนอะ South Park นะครับ The Stick of Truth นะครับ part 3กันแล้วนะครับหลังจากที่ช่วยทวีกได้สำเร็จนะครับ นี่ไงล่ะ
How did your ass learn such incredible magic so easy?
นี่ไงล่ะ โอเค ภารกิจนี้ สัญญาว่า
You will never get laid looking like that.
จะไปช่วยเค้กนะฮะ โอเค ไปช่วยกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสวัสดี
Damn humans are ugly.
นู่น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 เจอศัตรูแล้วครับเจอศัตรูแล้วครับ มาดิมาดิมาดิ
Ow!
โอ เค
I killed way bigger guys than you. Well, the new kid has.
มานี่มานี่ครับเอ้ยใช้นี้ดีกว่าครับ นี่ เป็นท่าที่เด้งสอง เอ้ยเอาไปดิเอาไปดิตีตีตีไม้หักไปดิไม้หักไปดิโอเค ไปเลย ทำเมื่อเอาจัสติก
By the hammer of Butters!
เฮ้ยเอ้ย เอ้ย
I just
เรียบร้อยครับ
was seeing if it worked.
เป็นอะไรที่สุดยอดมาก
I think I just found it.
โอเคเรามาถึงบ้านของทวีกแล้ว ปี๊บ เยี่ยม สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะ
This is
โอ้ย มันฉีดอะไร ใส่ตา
If you try again, I will pepper spray you back to the Stone Age.
ส เปรย์พริกไทยเหรอ
I warn you, sir, I have 5 years training at the mall.
อะไรวะเนี่ย โอ
Move along.
้ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับใหม่ เดี๋ยวมาหา อะไรดี จิมโบ้ อ๋อต้องโอ้โห เดินไกลเหมือนกันนะเนี่ยไม่เป็นไร
Sir.
ยังไงเราก็จะไปถึงครับ มีอะไรเนี่ย ได้ทวีค โอเค อะไรต่างๆนานา มากมายอังกอร์ ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเด็กๆเพื่อนของฉันนี่คืออังกอร์ อะไรไปหารูป ต้องคุยตอนนี้เหรอไม่เอาไม่เอาไม่คุยไม่คุย โอเคนี่ไม่เสร็จนี่ไม่เสร็จฟองคันแมนอีกไม่เป็นไรครับเราทำภารกิจก่อนเราทำภารกิจก่อน
Sure is a lot of walking.
อ้าวสวัสดีครับ
Dan one time gave me the grossest wet willy right here.
ในนี้มีอะไรล่ะในมีอะไรอ่ะ โอเค ปี๊บ อ้าว Hide and seek
I couldn't decide where to hide.
โอเค หาเจอหนึ่งตัวแล้วเอ้ยหนึ่งคนแล้ว นี่ยิงแม่งเลยยืนบังอยู่นี่ <laughs> ยืนบังจังโอเค มา
Hamburgers.
นี่เลยเดี๋ยว stun ก่อน เฮ้ย โอเคไปเรียนท่าใหม่มาแล้วไปเรียนท่าใหม่โชว์กล้ามหนึ่งที มา hammer
Feel my righteous fury.
Feel my righteous fury ตายหา ยัง
That serves him right.
อ๋อตายหาหมดเลย อะไรมันจะเร็วขนาดนี้โอเคในนี้มีอะไรครับ
Goddamn Mongolian.
<laughs> ดูตามแบบโอ้โหเชื่อเลยว่าเป็นคนเกาหลี
Hello, welcome to shit. Mongolian beef smell right.
เชื่อเลยว่าเป็นคนจีน ไม่ใช่คนเกาหลี เอ้า
Will this snow ever melt?
<laughs> ดูนี่มันเหม็นขนาดไหนยังจะกินอีก หวัดดีครับ หวัดดีครับ
Hey, no fighting in here.
<laughs> อย่าต่อยกันที่นี่
Oh!
ทำไมไหมันตีแตกแล้วไม่ drop อะไรเลย โอเคไปต่อ
This elf is gonna fuck you up.
อะไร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 เล่าโอเคถึงร้านจิมโบ้กันแล้ว
Well, hello there, Jimbo Dad.
ซื้อของหน่อยครับ
Howdy there. Haven't seen you, but ain't much I...
เรา sell ได้ก็ sell สิ มา sell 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 โอเคครับเราต้องมาซื้ออะไรวะไอเนี่ยอะไรนะเดี๋ยว
Guide to South Park Wildlife.
ต้องมาซื้อไอเนี่ยเมื่อกี้ซื้อไป <laughs> เอาเมื่อกี้ซื้อไปเหรอเนี่ยซื้อ gas mask นะครับ โอเค
Ouch. You remind me of a guy I served with in,
เป็นอะไรวะ <laughs> เสียงเอ้า เฮ้ยไปทำอะไร ในนั้นวะเนี่ยโอ้ โอเคไม่เป็นไรอ้าวหมีตายห่าหมีตายห่า โอเคไปต่ออันนี้มีอะไรครับ คาใจอยู่อ้าวสวัสดีครับ
Well, well, you supposed to be
สกีเตอร์ค่ะอะไรวะเนี่ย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  โอเค อุ้ยเจอหนูเพียบเลย ในนี้มีอะไรล่ะนี่มีอะไรล่ะเนี่ยเดี๋ยวอุ้ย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 ยิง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 หนูยิงหนูนี่เอาไปตีก่อน โอเค
Let me at him.
Let me at him มาเลย ไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอไอ้นี่ นี่นี่เด้งได้นี่เด้งได้เฮ้ย มาดิมาดิอุ้ย ตัวแขะแตกเลย มา Hammer of Justice
Feel my righteous fury.
พี่ไม่รัชฟิรี เฮ้ยเอ้ยช็อตเลยช็อตเลยโอเค มาดิโอ้ยโอ้ยถ้าหนูถ้าโจมตีหนูนี่แบบ เหมือนเอาอะไรมาแอดตูด แตกไปรีตัว ชอบยำเติม มาดิ เฮ้ย
Oh boy, oh boy.
ชนะเลยครับ รู้สึกเก่งขึ้นมาทันตาเห็น โอเคเรามาเก็บของแค่นี้ <laughs> เก็บของแค่นี้ครับเพราะว่า นะรู้สึกไม่น่าภาคภูมิใจที่มาในนี้เลยแม่งแบบ โอ้ยหนูเพียบอุ้ยเดี๋ยวใจเย็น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 นี่ครับเมื่อกี้ เห็นมีนี่ครับ ไม่รอสายตา บูมบูมบูม โอเคกลับบ้านดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ไปหาโทเค็นดีกว่า มาเลย โอเคครับ อันนี้อะไรเนี่ย Mongolian beef ยังไม่ต้องทำแต่มาหาโทเค็นก่อนโอเคโทเค็นจ๋ากูมาอ้าว ใครเนี่ยทำอะไรทำอะไรล่ะทำอะไรล่ะทำอะไรล่ะอะไรล่ะ โอเค ไหนดู ซิ
Oh boy, bad guys!
มีอะไรเล่นบ้างมีอันนี้นะครับ เด้งไปข้างหลังเนี่ย เฮ้ย ตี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 5 combo เลย มา hammer เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นยังไม่ต้องใช้ มาเลยก่อน โอเค อุ้ยไอ้นั่นเล่นได้แล้ว เดี๋ยวเอาไอ้นี่ให้ตายก่อนครับ มาเลย
Hurry up!
เฮ้ย ไปดิวิ่งหนีดิ มันต้องจ้างสั้น โอเค Hammer of Justice
By the hammer of Butters!
ไปเลย เฮ้ย
That was the most perfect throw I've ever seen.
เยี่ย ม
Oh boy, we won!
โอ้บอยเราชนะแล้วนี่ครับเนี่ยต้องใส่หน้ากากเนี่ย ลืมบอกไป <laughs> ลืมบอกไปว่าไอ้นี่ครับ อะไรวะเราไอ้นี่ไงไอ้ คือ
I saw two rats running around last time I was at Skater's Pond.
คือไฟโทเค็นเนี่ยที่จริงหาไปแล้วนะครับ แล้วก็ ไอ้นี่อะไรวะ มันมีปัญหาสามารถเราลงมาตัดต่อไม่ได้ไงก็เลยอัดใหม่เลยก็เลยได้สร้างตัวใหม่นะครับผมไม่กระปิวตะไหว <laughs> มาเป็น mohawk เลย โอเค
Sir, I
มานี่ดิมานี่ดิเอ้าใครส่งเฟซมาเยอะ โอเค
Yeah, what the heck? I'm gonna get grounded anyway, you might as well.
งั้นล่ะ เฮ้ยใครส่งเฟซมามาเลย combo ไข่จุก นี่ไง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  มา ไหนดูซิ มีอะไรให้เล่นมั่งเอานี่ก่อนดีกว่าครับ
By the hammer of Butters!
บายเดแฮมมันจะ นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้ว
Oh, I'm sorry.
I'm sorry โอเค เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเอานี้ดีกว่าครับมีดาบ โอเค มานี่อีกมานี่อีก หมดแล้วใช่ไหม
Nobody stops a paladin.
มาเลย พาลาดิน นี่เอาลดทีหนึ่งมันน่าคุ้มไหมเนี่ย อ้าวแม่งลุกครับแม่งลุกแล้ว เดี๋ยวกินพีพีก่อนโอเค มาเลยอุ้ยแม่งมีรูให้ใส่ขวดน้ำด้วยดิเคโคตรโหดมาดิจุกไปดิ เฮ้ยจะ นี่ไงโชว์กล้ามนี่ เอาเลยเอาเลยเอาเลยบัตเตอร์ แฮมเมอร์ ทุบไปเอาลดทีละหนึ่งมันน่าคุ้มไหม มาเลยไม่เป็นไร คือจะ นี่ไงเล่านี่ไงเล่าเอาไข่จุก
Oh boy, oh boy.
ถ้า ตายโคตรอนาถ ถ้าตายมึงอนาถไปปะวะเฮ้ยเลเวล3แล้วครับโอเค เลเวล3โอ้ยมีกระบองตำรวจด้วยแถมมาให้เฉยเลย โอเค อัปเกรดก่อน นี่ไงเล่านี่ไงเล่า perk เหลือเพื่อนอีกหนึ่งคน เหลือไว้ทำไมวะ เว้ย โอเคครับ โอเคมีอะไรให้ไม่มีอะไรให้ปล้นเลย มีแค่กระบองอย่างเดียว โอเคอันนี้มี ยิงมั่วยิงมั่วนกแตกรังกันเลยทีเดียวนี่ไงเราเอ้า ได้อะไรวะเนี่ย Shaded Plastic ครับ ครับ โอเคอ้าวได้ flare cap เฮ้ยเดี๋ยวเราเลเวล3แล้วใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม token <laughs> วิ่งโทเค็นมาเฉยเลย โอเคเลเวล3แล้วใช่ไหม นั่นก็ใส่เนี่ยครับ นี่ไงนี่ไงนั่นกลายเป็นพ่อมดน้อยกันเลยทีเดียว <laughs> ดูผม <laughs> มองแม่งแบบโอ้โหบดบังใส่ใจรายละเอียดดีมากแม้แต่ ผมก็ยังบดบังได้ตอนนี้แม่ง mohawk กลายเป็นหางม้าแล้วเนี่ย โคตรโหด นี่ไงเล่า เฮ้ย บูมบูมบูมโอเค มาทัก token Can I help you โอเคได้เพื่อนใหม่มาแล้ว เย้ perk unlock อีกแล้วครับ ไหน perk unlock เอา ผิดอันอันนี้ไง นี่เอาอันนี้เลยดีกว่า PP เพิ่ม 20% โอเค โอเคครับภารกิจนี้ก็ช่วย
Move along, sir.
แม่ง
I can't look at you without feelings of deep personal shame.
รีบเข้าไปในนี้เลย อะไรหรอเรายังไม่ได้ทำอะไรนายเลยนะโอเคเดี๋ยวพักไปแค่นี้นะครับสำหรับการช่วยโทเค็นเราช่วยสำเร็จแล้วนะครับงั้นก็โอเคงั้นก็ขอจบ part นี้ไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว part หน้าจะมาช่วยเค้กนะเดี๋ยวจะผจญภัยนะครับไปตรงนี้นะจ๊ะ โอเค ก็ นะ God damn it โอเค เดี๋ยวพักภาพนี้ไปก่อนแล้วกันสำหรับ South Park The Stick of Truth part 3นะฮะ เดี๋ยวมาต่อกัน part 4แล้วกัน โอเคสำหรับ part นี้ก็ บ๊ายบายค รับ
Yeah, let me tell you all a story. Everybody gather round. Once there was a boy, he was the coolest kid in town. He knew he wasn't perfect, just like everybody else. But he always knew the importance of staying true to himself, 'cause all the other kids would hide behind a mask. So when they took a tendency, the only one in class, you could probably raise his hand when he heard his name. Never lost track of who he was or tried to change. Even through the peer pressure, he was happy in his skin, while everyone around him was obsessed with fitting in. He never let the words of others get in his way. Hey, and that's what made him into the man he is today. Sing!